สอนเฮ็ดน้ำมันหมูครับผม
เดี๋ยวเราไปเกี่ยวทายที่เตอร์ไงเฮ็ดเฮ็ด
โอ้ เทหนังหมูลงก่อนนะครับ
มัน
โอ้มันมันครับมันหมู
โอ้ยเฮียเราคุณ โอ้ย
โอ้เฮียแล้วครับ มาเบิ่งว่าสิได้หลายปานใดเด้อครับผมถุงหนึ่ง แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยนะครับคน
เรา เราตกไข่ ไข่ตกเรา
คน ปล่อยไปจังซี่เลยครับปล่อยไปเลยจนกว่าน้ำมันมันสิออกเบิด บ่ต้องใส่เติมอิหยัง ต้มต้มไปเรื่อยๆครับทอดไปเรื่อยๆครับผม
โอ้สปีเพียบ
น้ำมันมันสิออกมาเรื่อยๆ
สปีเพียบ เดี๋ยวคอมเมนต์
เด้อครับสิได้จังสิได้อพี่น้อง ได้แหน่จักหน่อยแล้วก็ น้ำมันก็สิออกมาจากหนังมันครับ โอ้พี่น้อง พอผ่านไปได้ ระยะหนึ่งครับผม สิมีน้ำมันออกมา นี่ครับ ประมาณนี้เฮากับพร้อมลงขวดแล้วครับนี่ ครับเฮาก็ทำการเท ใส่กระมังรองไว้ครับ ได้น้ำมันงามๆเลยครับนี่ใสติ่งเลยครับ อันนี้ก็กินได้นะครับนี่หนังกรอบมันนี่ครับเอาไปห้อยรสดีกินได้อีกครับผม คนคนคุกคุกโอ้กากเจียวได้อม หนังอะไรวะ
หมู
กากหมูเจียวครับกากหมูเจียว
ใช่ไม่ใช่ไม่
กากหมูเจียวด้วยพี่น้องโอ้มานำกันเด้อแซ่บๆเด้อพี่น้อง สั่งได้ครับสั่งได้ครับผม อิสราเอลครับทรงไทย